สิ่งที่เพิ่มมานะครับก็คือกล้องคู่นั่นเองนะครับผมซึ่งรีวิวกันแล้วเนี่ยเขาก็ได้บอกเรื่องนี้กันไปแล้วเนาะแต่ว่าตอนนั้นนะครับยังเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันรุ่นแรกๆเลยนะครับผมคือสลับได้ตามใจชอบเลยนะครับผม หรือถ้าเกิดว่าแบบอยากสลับเร็วๆนี่กดข้างล่างก็ได้นะครับ เห็นไหมโอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัว vivo X300 Pro นั่นเองนะผมซึ่งในเดือนนี้นะครับก็คือเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะผมจริงๆแล้วนะครับก็ใกล้จะเปิดตัวแล้วเนาะสำหรับตัว X300 Pro ในประเทศไทยกันนั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องจีนนะเนาะ ผมก็ซื้อมาตั้งแต่แบบเดือนที่แล้วแล้วนะครับผมแล้วบอกเลยว่าเขาเรียกว่าไงอะ คือแป๊บเดียวก็วางขายแล้วนะครับในประเทศจีนเนี่ยนะครับส่วนประเทศไทยเนี่ยก็นั่นแหละครับอีกไม่กี่วันนี้เองนะผมอีกวันที่ 27 นะผมก็ใกล้แล้วนะครับซึ่งอันนี้ผมก็มารีวิวเนาะหลังการใช้งาน 1 เดือนนั่นเองนะผมผ่านอะไรมาบ้างนะครับแต่ผมบอกตรงๆว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะครับก็เลยอาจจะไม่ได้เล่นเครื่องนี้แบบหนักอะไรหน่วงขนาดนั้นนะครับไม่ได้เล่นแบบหนักหน่วงเนาะ ซึ่งนะครับอันนี้คือหน้าตาตัวเครื่องนะผมแน่นอนว่าอันนี้ให้ดูกันไปแล้วนะครับตอนพรีวิวนะ นี่เห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับผม ด้านหน้านะครับแต่ว่าผมไปเจออีกเรื่องนึงนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่เสียใจนิดนึงนะครับก็คือมันเป็นรอยเนาะ เห็นปะไม่รู้ว่าเห็นไหมเนี่ยนี่เห็นนะ นี่ครับ คือผมใส่กระเป๋าด้วยแหละนะครับแล้วกระเป๋ามันอาจจะแบบไปเขียดขีดข่วนหน่อยนึงนะครับก็เลยเห็นไหม มันจะเป็นรอยนิดนิดนึงนะ ตรงเลนส์ด้วยนะครับเป็นเลนส์เทเลซะด้วยนะครับ เนาะตรงเนี้ย นั่นแหละแต่ถ้าดูแบบไกลๆเนี่ยคือมองไม่เห็นเลยนะครับคือต้องไม่สะท้อนไฟอ่ะเห็นไหมถ้าไม่สะท้อนเนี่ยหรือว่าถ้าสะท้อนนิดเดียวอ่ะ มองไม่ออกนะครับ โอเคอ่ะเรามาดูดีกว่านะครับตอนนี้เนี่ยซอฟต์แวร์รุ่นนี้นะครับก็ อัปเดตล่าสุดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนน เนี่ยครับ Origin OS 6 นั่นเองนะผมซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วนะครับอันนี้ X300 Pro เห็นปะ Origin OS 6 นะผมซึ่งจริงๆตอนแรกที่ผมพรีวิวแกะกล่องอะเนาะซอฟต์แวร์มันยังเป็นรุ่นแรกนะครับมันยังมีฟีเจอร์ที่แบบว่ายังใช้งานไม่ได้เนาะหรือว่ายังไม่มีนั่นแหละนะครับ มันยังไม่มีซึ่งตอนนี้นะครับจริงๆก็ได้อัปเดตมา สักพักหลายครั้งอยู่แหละนะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้แบบ มาให้ดูว่าเวอร์ชันไหนเป็นเพิ่มอะไรมาบ้างอะเนาะเรามาดูอัปเดตเวอร์ชันนี้นะครับซึ่งก็มีตามนี้เลยเนาะแก้ปัญหาเรื่องของกล้องนะครับ แล้วก็มีเรื่องของอัปเดตตัว Origin OS นะครับ เนี่ยประมาณนี้เนาะก็เยอะนะ แก้ไขเยอะเหมือนกันอ่ะอย่างน้อยเดี๋ยวเรามารีวิวเพิ่มเติมจากตอนที่ผมแกะกล่องพรีวิวแล้วกันนะฮะผมซึ่งสิ่งที่เพิ่มมานะครับก็คือกล้องคู่นั่นเองนะครับผมซึ่งกล้องคู่เนี่ยจริงๆนักรีวิวที่เขารีวิวกันแล้วเนี่ยเขาก็ได้บอกเรื่องนี้กันไปแล้วเนาะแต่ว่าตอนนั้นนะครับยังเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันรุ่นแรกๆเลยนะครับผมมันเลยยังไม่มีฟีเจอร์นั้น ซึ่งฟีเจอร์นั้นก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับเห็นไหม นี่ ฟีเจอร์นี้เลยนะครับ เห็นปะเราต้องเข้าที่โหมดเวทีก่อนนะ เข้าโหมดเวทีเสร็จเนี่ย มันจะมาหน้านี้เลยนะครับ อ่ะ เปิดกล้อง เห็นปะเป็นกล้องคู่ แล้วสามารถเลือกตรงนี้ได้ที่แบบว่าชึบเห็นไหม สองฝั่งก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นฝั่งเล็กตรงนี้ก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือการบันทึกคู่นั่นเองนะครับ แบบบันทึก2 footage ในเวลาเดียวกันนะครับผม หรือบันทึกแยกนะครับ บันทึกแยกเนี่ยอันนี้บันทึกรวมกันไฟล์เดียวนะครับ ก็คือจะได้2คลิปนี้หรือ2คลิปนี้อะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนอันนี้เนี่ยบันทึกแยกกันเลยนะครับผม นี่อย่างดีนะครับ แล้วระยะการซูมเนี่ยก็ประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้คือตัวหน้าต่างขนาดเล็กนะครับ อันนี้คือมุมกล้องหลักนะครับ ก็คือมุมนี้ มุมกล้องเล็กก็ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นอันนี้นะแล้วคำมันจะเป็นยังไง นี่เห็นไหมด้านบนด้านล่างนะครับนี่โอ้โห คือแบบโหดอะ เห็นไหม 0.5 กับ 3.5x หรือ 1x กับ 0.6 หรือ 3.5 1x อะไรอย่างเงี้ย คือสลับได้ตามใจชอบเลยนะครับผม หรือถ้าเกิดว่าแบบอยากสลับเร็วๆนี่กดข้างล่างก็ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือใช้ได้แค่งานวิดีโอเนาะ งานวิดีโอเท่านั้นนะครับ โหมดอื่นไม่สามารถใช้ได้เนาะแต่ข้อที่ควรรู้อย่างหนึ่งนั่นก็คือตัว Record Video อ่ะมันจะได้แค่ Full HD 30 เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมใช้กล้องคู่เนาะ กล้องคู่มันจะได้แค่นี้นะครับ นี่คือข้อจำกัดของตัวกล้องคู่นะครับผม ประมาณนี้เลยนะ ซึ่งโหมดต่างๆเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ต่างจากตัวที่ผมพรีวิวไปก่อนหน้านี้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของตัวนี้กันเลยดีกว่านะผม อย่างแรกนะครับ IG เนี่ยบอกเลยว่ายังลื่นอยู่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดขนาดนี้ ใช้งานได้สบายๆนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะมาถึงกล้อง IG กันเลยดีกว่านะผม ซึ่งกล้อง IG เนี่ยตัว vivo นะครับ อาจจะมีเห็นปะนิดนึงเนาะมุมจออะไรอย่างงี้นะเห็นไหม แต่ว่าความลื่นเนี่ยแน่นอนว่าโอ้โหคือลื่นสุดๆไปเลยนะครับ อ่ะลองถ่ายดูนะ อ๋อเห็นปะ <laughs> คือลื่นเลยนะครับ จังหวะนี้เนาะลื่นแน่นอนนะครับ สบายสบายอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังนะ กล้องหลังก็ประมาณนี้แหละ อันนี้กล้องหน้าอันนี้กล้องหน้าโทษ <laughs> เห็นฟิลเตอร์นะผม โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกล้องหลัง IG เนาะว่ามันสามารถใช้เลนส์ tele ได้ไหมนะครับ แต่เท่าที่เดาไม่น่าได้เนาะ เพราะว่า X200 Pro ก็ใช้งานไม่ได้นั่นเอง คือมันจะใช้เลนส์หลักซูมนะครับ ultra wide ได้ไหมหุยไม่ได้ ultra wide ก็ไม่ได้นะครับ <laughs> นั่นแหละผม เห็นนะ ไม่ได้นะครับ ก็ต้องทำใจเนาะ รออัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ แต่จริงๆขนาด X200 Pro เนี่ยก็ยังใช้งานไม่ได้เลยนะผม ไอตัวเลนส์ tele ของเขาอะนะใน IG เนาะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นในตัวของเรื่อง ตัวกล้องปกติอะคือค่อนข้างที่จะโอเคมากแล้วนะครับ ซูม smooth ขึ้นกว่า X300 Pro ด้วยนะอ่ะส่วนเรื่องแบตเตอรี่เนาะอันนี้ผมขออภัยด้วยนะครับคือไม่ได้ใช้งานหนักขนาดนั้นนะเนาะ อ่ะดู 7 วันก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ด้วยนะครับไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะครับ แบบติดสังเกตอยู่นะครับเนาะก็คือแบบเหนื่อยเหนื่อยนะครับก็กว่าจะนู่นนี่นั่นอีกนะผมรอกันนานเลยนะครับก็ขออภัยด้วยเนาะอาจจะพรีวิวให้ดูกันคร่าวๆนะครับเดี๋ยวต่อไปอาจจะเป็น iPhone 17 Pro เครื่องนี้นะครับ โหนี่ก็ใช้มานานเหมือนกันนะเครื่องนี้นะครับเร็วเหมือนกันนะเวลาเนาะโอเคแล้วก็ในเรื่องถัดมานะครับก็คือเรื่องของตัวเกมนั่นเองนะผมไปเห็นในกลุ่มมานะครับเขาบอกว่าตัวนี้นะครับสามารถเล่น ROV 120 frame rate ได้แล้วนะผมสำหรับเกม ROV เนาะซึ่งก็แบบโอ้โห ผู้จะเล่นได้หรือเปล่าหรือว่ายังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคือพูดง่ายๆไม่ได้เล่นเกมเลยนะผมก็ขออภัยด้วยนะครับใครที่รู้ก็คอมเมนต์กันได้นะ ว่ามันเป็นเพราะว่าตัวเกมอัปเดตหรือตัวเครื่องมันสามารถเปิดได้จริงๆเนาะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับขออภัยด้วยนะอ่ะเรามาดูเรื่องของตัวงานภาพกันเลยดีกว่าเนาะงานภาพเนี่ยจริงๆก็ถ่ายมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเนาะ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนี่อันนี้คือกล้องปกตินะครับ วิดีโอปกติสีมันค่อนข้างสวยนะเอาตรงๆคือถ้าเป็นงานวิดีโอปกติสีสวยนะครับแต่พอเป็นโหมดเวทีเนี่ยผมว่ามันต้องมีไฟค่อนข้างเยอะนิดนึงนะมันถึงจะสวยพอมันเป็นโหมดเวทีมันจะมืดนะครับ แต่นี่คือโหมดธรรมดานะเห็นไหม สว่างเลยนะ โอเค แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นโหมดเวทีเนาะแต่ผมไม่แน่ใจว่าใช้กล้องคู่ถ่ายเปล่า เดี๋ยวกันนะ น่าจะใช่ ใช้กล้องคู่ถ่ายนะครับอันนี้ถ่ายมุมกว้างอันนี้ถ่ายมุมแคบนะ เห็นนะ เดี๋ยวให้ดูกันคร่าวๆเนาะ อันนี้คือมุม 3.5 นะครับ เห็นภาพมันจะไม่ค่อยสวยเท่ากับตัววิดีโอปกตินะ แต่ถ้าเป็นตัว อันนี้มุมกว้างนะครับอันนี้น่าจะกด 1x เนาะกด 1x นะครับจำไม่ได้เหมือนกันเนาะ <laughs> แต่มุมนี้น่าจะ 1x อยู่แล้วนะ ประมาณนี้นะครับผมคือข้อดีเห็นไหมอันนี้ผมบันทึกแยกนะบันทึกแยกมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ประเด็นคือผมไม่รู้ไงว่าเลนส์ตัวเนี้ยมันไปบังเลนส์อะไรหรือเปล่าไงคือขนาดถ่ายมันเห็นแหละนะครับแต่ว่ามันจะเห็นครึ่งนึงถ้าเราเลือกครึ่งนึงนะหรือว่าจะเป็นกรอบเล็กเนี่ยกรอบเล็กผมว่าเห็นได้มากสุดแหละนะผม กรอบเล็กกรอบใหญ่นะครับ เรามาดูเรื่องงานภาพกันเลยดีกว่านะผมบอกเลยว่างานภาพนี่คือค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผม อ่ะ นี่คืองานภาพนะนี่เห็นนะ โอ้โห ไม่ต้องไปแต่งอะไรเลยคือภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยไม่ได้แต่งสักนิดนึงด้วยนะครับ อันนี้จากกล้องสดๆเลยนะเห็นไหม X300 Pro โอ้โหแล้วคือความคมนี่คือแบบเห็นทุกอย่างอะ คมกริบเลยนะครับ เห็นปะหน้าชัดหลังเบลอคือแบบแยกได้ชัดเจนมากนะครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 3.5x นะผม จริงๆมุมคือผมอยู่ใกล้ได้แหละนะครับ มุมก็เลยอาจจะแบบว่าค่อนข้างที่จะใกล้มากๆนะครับ ด้วยความที่เป็น 3.5x ด้วยเนาะ คือเห็นทุกอย่างอะไรผมครบหมดเลยนะครับ โอ้แม้กระทั่งเล็บนะครับ <laughs> นะครับ คือแบบโอ้โหโหดมากนะครับ vivo เนี่ยเลนส์ tele แกโหดจริงนะครับ จริงๆตั้งแต่ X200 Pro แล้วเนาะ ส่วน X300 Pro เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของสีสันที่รู้สึกว่าสวยงามยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับ คือถ้าอยู่ในแสงอาคารนะ อันนี้ในอาคารเนาะ แต่ว่าในอาคารอันนี้น่าจะเป็นแสงขาวนะครับ เห็นว่าเวลาถ่ายออกมานะครับ ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานวิดีโอเนาะ เนี่ย มันจะค่อนข้างมืดนิดนึงเนาะ อันนี้ผมถ่ายด้วยโหมด VT ว่า นี่น่าจะใช่นะครับ เห็นปะ HD 30 เห็นว่าภาพมันจะค่อนข้างมืดนิดนึงเนาะ ผมไม่แน่ใจอ่ะ <laughs> คือดูง่ายๆนะครับ ถ้ากล้องคู่ผมถ่าย 30 อยู่แล้วนะครับ เพราะมันได้แค่นี้เนาะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายแบบกล้องธรรมดาเลยนี่นะ ก็นี่ไง กล้องธรรมดานะครับ Full HD 60 frame rate แต่ผมก็ไม่แน่ใจอีก เพราะว่าโหมดเวทีรุ่นนี้นะครับ สามารถถ่าย 60 เฟรมได้นะครับ จริงๆ ถ้าดูเรื่องนี้ก็อาจจะไม่ได้แล้วเนาะ <laughs> ก็นั่นแหละนะครับ เรื่องวิดีโอก็คือจริงๆ ถ้าโหมดปกติอะ เห็นไหม นี่น่าจะใช่นะ ไม่แน่ใจอะ คือเอาจริงก็รีบถ่ายจนลืมไปเลยนะว่าอยู่ในโหมดไหนกันนะ โอเค ก่อนอาจจะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ Full HD 30 โอเค แต่คือสรุปแล้วนะ ถ้าเธอถ่ายปกติอะ ผมว่านะ ถ่ายเป็นแบบว่าวิดีโอปกติเลยอะ มันจะได้สีสันที่สวยงามกว่าเนาะ ส่วนถ้าเป็นวิดีโอแบบว่าโหมดเวทีอะไรเงี้ย อาจจะต้องไปที่เวทีจริงๆนะครับ ตามชื่อโหมดของเขาอะ <laughs> เนี่ยเห็นไหม แล้วโหมดเวทีเขาอะสามารถถ่าย 4K 60 ได้แล้วนะครับ แต่ว่าตัวกล้องคู่เนี่ยมันจะเหลือแค่ Full HD 30 เนาะ 4K ได้ปะเนี่ย เอ้ยได้ 4K ได้นะครับ 4K 30 frame rate โอเค เป็นอะไรที่ดีเลยนะครับ อันนี้ไกลนิดนึงนะครับ ภาพมันก็จะเบลอๆหน่อย นะ ซูมน่าจะประมาณ10 15ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างจะไกลเลย โดยรวมนี่ถือว่าโหดอยู่แล้วนะครับ เรื่องของงานวิดีโอ แต่ว่าแน่นอนเวลาซูมระดับนี้นะครับ 15 16 ขึ้นไปเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะครับ อันนี้จะ 20 เลยนะผม คือมันไกลนะครับ อันนี้ ชืบ บอกก่อนนะว่าคลิปเนี่ยไม่ได้ใช้เลนส์เลยเนาะ เดี๋ยวหาแป๊บนึง นี่ครับผม นี่ อันนี้ลองถ่ายแนวนอนดูนะ Photography Kiss นะครับ โอ้โห คือภาพแบบ อย่างโหดเลย แต่ว่าด้วยความที่ผมใช้เลนส์น่ะ คือมันเป็นเลนส์ของตัว X200 Ultra นะครับ จริงๆมันใช้ด้วยกันได้นะ X200 Ultra X300 Pro นะครับ แต่ว่าเคสเนี่ยปัญหาคือเคสเนาะ เคสใส่ได้แต่หลวม ซึ่งใส่แล้วเนี่ย มันถามว่าถ่ายได้ไหม เนี่ย ตามนี้เลย ถ่ายได้นะครับ แต่ภาพมันจะมีอาการสั่นๆเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าอันที่สั่นๆเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอย่างอันนี้เนาะ อันนี้เนี่ยผมพยายามแล้วนะครับ คือผมจับอย่างเงี้ยนะครับ คือเลนส์มันไม่ใช่คือเคสอ่ะ มันเป็นเคส X200 Pro เอ้ย X200 Ultra นะครับ มันหลวมนะครับ ผมก็เลยต้องจับตรงนี้นะครับ จับอย่างเงี้ย เพื่อไม่ให้มันเลนส์มันขยับเนาะ พอมันขยับแล้วมากมันจะสั่นๆนะครับ เนี่ยผมก็จับไป มันก็ดูนิ่งนะ แต่เดี๋ยวช็อตที่ผมแบบว่าไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่าถืออย่างงี้มันเมื่อยมือมากนะครับ เนี่ยช็อตกลางๆนะครับ นี่เริ่มแล้ว <laughs> เริ่มไม่ไหวแล้ว น่าจะช่วงท้ายๆเนาะ เนี่ยเริ่มแล้ว เห็นไหม เริ่มไม่ไหวแล้วนะ พอผมปล่อยมือ ปล่อยมือปุ๊บนี่ โอ้โห ภาพมันสั่นนะครับ แล้วยิ่งยังโอมนี่คือแบบว่าแฟนคลับเยอะมากนะครับ คือเต้นกันทีนี่พื้นสั่นอะ <laughs> พอพื้นสั่นใช่ไหม โทรศัพท์อะมันก็สั่นไปด้วย พอสั่นไปด้วยเนี่ย มันยิ่งหนักเลยอะนะครับ แล้วด้วยความที่เคสมันหลวมอีกนะครับ มันเลยภาพแบบ ค่อนข้างที่จะไม่ไหวเลยก็ว่าได้นะครับ คือแนะนำว่าถ้าจะทำเนี่ย ทำได้นะ เอาเคส X200 Ultra ที่เป็น Photography Kit นะครับ เอาไว้ติดเลนส์อะ เอามาใช้ร่วมกับ X300 Pro ได้ แต่ต้องหาอะไรยึดมันให้มันแน่นนะครับ ไม่งั้นภาพมันก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ไม่ไหวแล้ว <laughs> คนถือไม่ไหวแล้วนะครับ เมื่อยมือมาก เห็นไหม เนี่ยผมปล่อยแล้ว อันนี้ผมปล่อยแล้วเนี่ย แล้วเวทีคือแบบ มันสั่นอะ โอ้โห ไม่ไหวเลยจริงๆนะครับ เห็นปะ <laughs> โอ้ แต่คือคมไหมคมมากครับ คือแบบ โอ้โห คือถ้า 10x เดี๋ยวนะ 200 มิลเนี่ย 200 มิลเนี่ยประมาณ 8.6x เนาะ 8.6x เนี่ย ถ้าเป็นกล้องปกติของเขาอ่ะ มันก็โอเคนะ ไม่ได้แย่นะครับผม คือประมาณสัก 11 เนี่ยยังหวังผลได้อยู่นะ สำหรับ vivo เนาะ แต่พอแบบ 15 16 อะไรเงี้ย เริ่มแบบ อาจจะเบลอๆหน่อย แต่ว่าเก็บ detail ได้นะ แต่พอมาใช้เลนส์ตัวนี้นะผม 400 มิลคือยังเหลือๆ อ่ะ ผมลองเป็นรูปบ้างเนาะ รูปก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะซูมเท่าไหร่ 800 นะครับ 800 มิล เห็นไหมลายผมเก็บ โอ้โห <laughs> อันนี้ 400 ป่ะเนี่ย 400 800 นะครับ ดูลายผม เดี๋ยวไม่ใช่ อ่ะ นี่ 800 ดูลายผม โอ้โห 800 นะ แต่ว่าอันนี้ผมบอกปัญหาที่ผมเจอก่อนแล้วกันเนาะ คือผม screen recording หน้าจอไปด้วยนะครับ เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย แล้วผมไปกดอัดวิดีโอไปด้วยนะครับ ผมเจออาการนี้นั่นก็คือเรื่องของเสียงนะครับ มันหาย แต่ผมบอกก่อนนะ ผมเปิดเสียงตัวไมโครโฟนไว้ด้วยเนาะ เพราะว่าเราจะได้เก็บเสียงจากภายนอกด้วยไง เพราะถ้าเกิดว่าปิดอันเนี้ย ท่านผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงตอนที่ screen recording จากหน้าจอเนาะ แต่ว่าเสียงที่อัดจากกล้องอ่ะได้ยินนะ ผมลองมาแล้ว แต่ถ้าเปิดทั้งอันนี้ แล้วก็กด record หน้าจออันนี้ แล้วก็กด record จากตัวแอปกล้องอีกนะครับ ผมเจอปัญหาที่ว่าเสียงมันเบาและเสียงหายนะผม อย่างคลิปนี้นะครับ อันนี้เสียงหายไปเลย <laughs> อันนี้คือแบบไม่ได้ยินเลยนะครับ เห็นไหม ไม่ได้ยินเลย ส่วนอันนี้เสียงเบา เนี่ยเสียงมันจะอู้อู้นะครับ เห็นไหม
Okay. Do you guys have anything else you want to say?
เห็นไหมเสียงมันจะอู้อู้
มีไหมมีนะ
ประมาณนั้นแหละนะครับ อ่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายเนาะเรื่อง experience การใช้งานเนี่ยผมยังรู้สึกว่าโอเคมากนะสำหรับตัว X300 Pro เนี่ยคือถามว่ามันก็มีบางจุดที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเยอะแต่ได้ลองจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเปลี่ยนเยอะอยู่นะทำเป็นเล่นไปเนาะอย่างเช่นเรื่องกล้องนะครับซูม smooth ขึ้นเยอะนะครับแล้วเวลาซูมในวิดีโอเนี่ยถึงวิดีโออ่ะถ้าเทียบกับ X200 Pro อาจจะรู้สึกไม่ได้ต่างมากนะครับในเรื่องของความ smooth เนาะแต่มันก็ต่างนิดนึงนิดนึงนะผม ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเราเปิดกันสั่นเนี่ยอันนี้ก็ปัญหาเดิมเลยนะครับตัว X200 Pro ก็เป็นเนาะเห็นไหมมันจะกึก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 หน่อยนะครับ ไม่ลื่นเท่า iPhone นะครับ iPhone เปิดโหมด Action Mode ลื่น <laughs> เนาะลือประมาณนั้นแหละนะครับผม โอเค แล้วก็เรื่องสีสันเนี่ย จริงๆแล้วผมว่า X200 Pro ก็เอาอยู่แล้วนะแต่ว่าด้วยความที่เป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่นะมันก็ อาจจะต้องรอดูอีกทีนึงเนาะคือเครื่อง X200 Pro มันเป็นเครื่องของผมนะเป็นของจีนอยู่แล้วนะมันจะเป็น Origin OS 5 ซึ่งพอมันหลังๆแล้วอะรู้สึกว่าแบบซอฟต์แวร์มันเหมือนแบบว่า ยังเขาเรียกว่าไงอะจะบอกไงดีผมก็ <laughs> กลัวเป็นดราม่าเหลือเกินนะครับเอาเป็นว่าคือซอฟต์แวร์ มันเหมือนเขาแบบ optimize มาระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเหมือน รุ่นใหม่อ่ะทำให้รุ่นใหม่ได้ดีกว่าเนาะ ส่วนรุ่นเก่าๆก็อาจจะต้องรอ OS 6 นะครับอาจจะรออัปเดตอีกทีนึงนะครับจริงๆในกลุ่มผมก็เห็นอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าเครื่องผมเองผมยังไม่ได้อัพนะยังไม่ได้อัพยังไม่ได้ลองตัว Origin OS 6 ใน vivo X200 Pro นะโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับผม โอเคนะ ปัญหาหมดยังวะ แล้วจุดเด่นของยี่ห้อนี้นะผม vivo เนี่ยก็คือถ่าย macro โคตรจะชัดเลยนะครับเห็นไหมนี่คือ macro นะครับ tele macro เนาะจริงๆเนี่ยอันนี้ทำได้ใน X200 Pro แล้วแหละนะครับ แต่ว่าใน X300 Series เนี่ยก็ยังโหดเหมือนเดิมเลยนะผม อาจจะโหดมากกว่าเดิมด้วยนะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวแสงเนี่ยเห็นไหมเก็บดีขึ้นนิดนึงนะครับ อาจจะต้องมาเทียบกันแล้วแหละเนาะแต่อีกเรื่องนึงนะครับอันนี้ผมขอพูดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าใครที่เป็นเหมือนผมหรือเปล่านะก็คือเวลาซูมเนาะคือถ้าเป็นโหมดภาพอะเวลาซูมใช่ไหม มันจะนิ่งเลยเห็นไหม เดี๋ยว เห็นไหมมันนิ่งเลยแต่พอเป็นวิดีโอนะแล้วซูม ถือนิ่งเหมือนกันนะเห็นไหมแต่มันมีความสั่นไหวนิดนึงนะครับระยะ 20x เนาะ เห็นปะมันสั่นอะอันนี้ผมถือนิ่งแล้วนะ เห็นปะ นี่นิ่งแล้วเดี๋ยวมาดูภาพนะ 20x เหมือนกันนะ แต่จริงๆควรจะซูมมากกว่านี้นิดหน่อยเนาะ ต่อให้เลย20 30แล้วดูความนิ่ง โหนิ่งแบบนิ่งเลยอะ <laughs> นะโอเคก็ไม่รู้ว่าใครที่เป็นเหมือนผมเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อใช้ตัวเลนส์ ของเขาอะเพราะว่า X200 Pro มันใช้ไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆอ่ะผมไปซื้อ X200 Ultra มานะครับแล้วรู้สึกว่าอาการมันก็คล้ายๆกันเลยเนาะ <laughs> ผมก็เลยคิดไปว่าอาจจะใช่ก็ได้เนาะเพราะว่าตัว X200 Ultra เนี่ยผมก็ใช้เป็น Origin OS 5 นะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นเหมือน X300 Pro เลยนะ เวลาซูมในโหมดวิดีโอนะครับมันจะมีอาการแบบ ไหวตามมือไปหน่อยเนาะมันจะไม่ได้นิ่งแบบเหมือนรูปภาพนะเหมือนถ่ายมาโครเนาะ โอเคก็ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับตัว vivo X300 Pro นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีคำถามอะไรสงสัยเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะผมหรือว่าอยากให้ไปเปรียบเทียบรุ่นอะไรบ้างนะครับก็คอมเมนต์กันได้นะแต่อาจจะไม่ได้ทำบ่อยสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าไม่ว่างนั่นเองนะผมช่วงนี้ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวรอจบสังเกตก่อนนะครับ อาจจะได้ทำเนาะโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม